สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบ ไฟฉายสามยิ้มนะคะจำนวน 3 รุ่นด้วยกันก็คือจะเป็นรุ่น SY-1A SY-12 แล้วก็รุ่น SY-17 นะคะ โดย 3 รุ่นนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยจะเป็น แสงไฟสีขาวทั้ง 3 รุ่นเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมีทั้งแสงเหลืองและแสงขาวนะคะ แต่วันนี้ที่เอามาให้ชมกันก็จะเป็นแสงไฟสีขาวนะคะ ก็เรามาเริ่มที่รุ่นเล็กก่อนนะคะ จะเป็นรุ่น SY-1A นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น หน้าปัดตรงนี้นะคะ ขนาด5เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาว body ทั้งหมดอยู่ที่7เซนติเมตรนะคะ มีสวิตช์หรี่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ สามารถปรับความมืดสว่างได้ตามต้องการนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายคาดศีรษะแบบยืดได้ แล้วก็สามารถปรับ ให้สั้นยาวได้นะคะ แล้วก็จุดหมุนของเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้ ปรับก้มเงยได้ 90 องศานะคะ ในกล่องก็อุปกรณ์ก็จะมีไฟฉายตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ 1 อันนะคะ อันนี้รุ่น SY-1A นะ ต่อไปอันที่2นะคะ จะเป็นรุ่น SY-12 นะคะ SY-12 จะเป็นน่าจะใหญ่กว่า SY-1A ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหลอด LED 1 วัตต์นะคะ 1 ดวง ตัวนี้จะเป็น LED 2 วัตต์นะคะ SY-1A จะเป็น LED 2 วัตต์ ส่วน SY-12 เนี่ยจะเป็น LED 1 วัตต์นะคะ หน้าไฟฉายตรงนี้ จะอยู่ที่6เซนติเมตรนะคะ6เซนติเมตร แล้วก็ความยาวตัว body ของเขาจะอยู่ที่8เซนติเมตรนะคะ ก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าตัว SY-1A นะคะ ส่วนสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์หรี่ ปรับความสว่างได้ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ในกล่องอุปกรณ์ก็เหมือนกันมีไฟฉาย1อัน แล้วก็ มีสายชาร์จ1อันนะคะ ส่วนอันนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น SY-17 นะคะ ไฟฉายตราสามยิ้มรุ่น SY-17 อันนี้จะใหญ่ที่สุดในบรรดา3รุ่นนี้นะคะ SY-17 เนี่ยหน้ากว้างของเขาจะอยู่ที่ เท่าไหร่วะ7เซนติเมตรนะคะ7เซนติเมตรแล้วก็จะมีกรอบตรงนี้ กรอบจะหนากว่ารุ่น SY-12 นะ แล้วก็ความยาวตลอดทั้งอัน ความยาว body ของเขาจะอยู่ที่ ประมาณ 9 เซนติเมตรนะคะ 8-9 เซนติเมตร ส่วนการปรับก้มเงยก็ อยู่ที่ 90 องศาเช่นกันนะคะ ปรับก้มเงยได้ 90 องศา ต่อไปเรามาดูที่ความ แสงบ้างว่า แต่ละรุ่นจะมีแสงยังไงนะคะ มาเริ่มที่ SY-1A อันนี้คือสว่างของเขาแล้ว ต่อไป SY-12 SY-12 ก็ประมาณนี้นะคะ ถอยกล้องมาหน่อย แล้วก็ SY-17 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 นี่จะเป็นหลอด LED 3 วัตต์นะคะจำนวน 1 ดวง ก็จะเห็นว่าแต่ละรุ่นนะคะSY-1A เนี่ยวงไฟของเขาจะเล็กที่สุด แต่ว่าแสงค่อนข้างพุ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นหลอด LED 2 วัตต์ ส่วน SY-12 เนี่ย วงก็จะใหญ่ขึ้นมานะคะ แต่ว่า จากปริมาณแสงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารุ่น SY-1A เนี่ยจะสว่างกว่า แสงพุ่งกว่านะคะ ตัวนี้ก็แสงสว่างเหมือนกัน แต่ว่าวงมันจะใหญ่กว่านะคะ ส่วน SY-17 นะคะ วงก็จะใหญ่กว่าในบรรดาทั้ง2รุ่นนี้นะคะ แล้วก็แสงก็จะพุ่งกว่า เพราะว่าเป็นหลอด LED 3 วัตต์จำนวน 1 ดวงนะคะ โอเค ทั้ง 3 รุ่นนะคะ ใช้เวลาชาร์จ แบตเต็มก็ 8 ชั่วโมง ระยะเวลาในการใช้ก็ 8-10 ชั่วโมงนะคะ อันนี้นะ SY อันนี้ SY-1A SY-12 แล้วก็ SY-17 นะคะ เอาให้ดูที่กล่อง อันนี้รุ่น SY-1A นะคะ ดำน้ำได้กันน้ำ นี่นะคะ ใช้หลอดไฟ LED แบบพิเศษ 2 วัตต์จำนวน 1 ดวงนะคะ ประหยัดไฟโดยการหรี่ไฟได้ตามต้องการ แสงไฟพุ่งแรงไกลเป็นพิเศษ ใช้สำหรับการเกษตรกรีดยางจับสัตว์และซ่อมบำรุง การชาร์จไฟนะคะ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จ 8 ชั่วโมงนะคะ รุ่น SY-12 SY-12 ก็เป็นหลอด LED แบบพิเศษ 1 วัตต์นะคะ จำนวน 1 ดวง ประหยัดไฟโดยการสวิตช์หรี่ไฟเช่นกัน แสงไฟพุ่งแรงไกลเป็นพิเศษ ใช้คุณสมบัติในการใช้งานก็ เหมือนกันนะคะ การเกษตรกรีดยางจับสัตว์ซ่อมบำรุง การชาร์จไฟก็ 8 ชั่วโมงเช่นกันนะคะ อันนี้ SY-12 เราก็ต่อไปจะเป็น SY-17 SY-17 ก็เป็นหลอดไฟ LED แบบพิเศษนะคะ 3 วัตต์จำนวน 1 ดวง ประหยัดไฟโดยการหรี่ไฟได้ตามต้องการ แสงไฟพุ่งแรงและไกลเป็นพิเศษ ใช้สำหรับการเกษตรกรีดยางจับสันและซ่อมบำรุงระยะเวลาในการชาร์จก็ 8 ชั่วโมงเช่นกันนะคะ อันนี้สำหรับรุ่น SY-17 โอเคนะคะ ก็ เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพรวมเนาะว่าทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาวางเทียบกันดีกว่า ทั้ง 3 รุ่น พอจะเห็นความแตกต่างกันไหมคะ ยกกล้องมาก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็น SY-1A SY-12 แล้วก็ SY-17 นะคะ ก็เลือกตามการใช้งานนะคะ เพื่อนๆสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่หจก.ประพันธ์อะไหล่นะคะ เบอร์โทร 076-421217 แล้วก็ 076-421218 นะคะ แล้วก็ เฟซบุ๊ค ก็ประพันธ์อะไหล่หรือว่า LINE @SIPPPART นะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee เช่นกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ